มีข่าวดีมาบอกครับทุกคน สำหรับพี่น้องแรงงานไทยในไต้หวันของเฮานะครับ หลังจากเดือนมกรา 58 เป็นต้นไปนะครับ ทางกรมแรงงานก็มีข่าวสารมาบอกว่า คนไทยที่เฮ็ดงานอยู่ไต้หวันนะครับ เงินเดือนก็สิเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดือนละ 27,400 นะครับผม ขึ้นเป็น 28,590 NT นะครับ ดีใจบ่ครับ ดีใจบ่ ถ้าดีใจฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับผม สำหรับผมเองก็มาได้ประมาณ 3 เดือนครับ เงินก็ยังบ่หลายครับ กู้มาหลายก็ถืกหักเบิดครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากมาก็มาเด้อครับผม เงินสิขึ้นแล้วนะครับ เงินเดือนขึ้นแล้ว เงินเดือนขึ้นแล้วครับ บ่ขึ้นแต่เงินเดือนนะครับ โอทีก็สิขึ้นคือกันครับผม ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สิบอกกันนะครับผม เงินเดือนขึ้นแล้ว โอทีขึ้นแล้ว รายการหักอิหยังต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นนำกันครับผม เป็นไดครับพี่น้องนะครับ ดีใจนำบ่ครับ ตบมือดังๆ ให้ผมแหน่ครับ บางคนว่าขึ้นส่ำใดก็ยังดีใจอยู่เนาะ ก็ดีใจแล้วเนาะครับ พูดถึงอยู่ไทยเฮามื้อละ 400 น่ะก็ยังเถียงกันบ่เซาอยู่ มา